ในหลวงของเรา ท่านทรงเป็นมากยิ่งกว่าพระมหากษัตริย์ เพราะทรงเป็นพ่อ และทรงเป็นมากยิ่งกว่าพ่อ เพราะทรงให้มากกว่าชีวิต หากว่าประเทศไทย เปรียบเสมือนต้นไม้ พ่อของเราก็ทรงห่วงใยบำรุงรักษา ด้วยน้ำจากพระทัย จนต้นไม้เติบโตยิ่งใหญ่ ตลอดระยะเวลาห้าสิบปี ต้นไม้ของพ่อต้นนี้ เราจะช่วยกันรักษาให้ยิ่งใหญ่ และยังคงเติบโตตลอดไป นับพันนับหมื่นปี
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตามจากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม
มาร่วมกันปลูกต้นไม้เพื่อความสดใสร่มรื่นมีแต่ความชุ่มชื้นทุกวันคืนเราสุขใจนั่นต้นอะไรไม่สักไม่สักไม่สักนั่นต้นอะไรไม่แดงไม่แดงไม่แดงนั่นต้นอะไรไม่ยางไม่ยางไม่ยางนั่นต้นอะไรไม่ไผ่ไม่ไผ่ไม่ไผ่มาร่วมกันปลูกต้นไม้ เพื่อในหลวงของปวงชนมาร่วมกันปลูกต้นไม้ เพื่อความสดใสร่มรื่นมีแต่ความชุ่มชื้นทุกวันคืนเราสุขใจนั่นต้นอะไรไม่สักไม่สักไม่สักนั่นต้นอะไรไม่แดงไม่แดงไม่แดงนั่นต้นอะไรไม่ยางไม่ยางไม่ยางนั่นต้นอะไรไม่ไผ่ไม่ไผ่ไม่ไผ่มาร่วมกันปลูกต้นไม้ เพื่อในหลวงของปวงชนมาร่วมกันปลูกต้นไม้ เพื่อความสดใสร่มรื่นมีแต่ความชุ่ม ชื่นทุกวันคืนเราสุขใจนั่นต้นอะไรไม่สักไม่สักไม่สักนั่นต้นอะไรไม่แดงไม่แดงไม่แดงนั่นต้นอะไรไม่ยางไม่ยางไม่ยางนั่นต้นอะไรไม่ไผ่ไม่ไผ่ไม่ไผ่มาร่วมกันปลูกต้นไม้ เพื่อในหลวงของปวงชน
เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เพราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมายให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อย จะเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือ พลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียวให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา